คงจะจริงที่ใครบอกไว้ วันดีๆจะมีความหมายหากวัน ร้ายๆได้พ้นผ่านอืมยิ่งเคยช้ำใจเท่าไรยิ่งรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และจะรักรักเธอ ให้นานได้แต่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมายเฝ้าถามว่าเพราะอะไร แต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน เมื่อวันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ หมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้นหมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริงการรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาวไกลอาจเจ็บช้ำอาจเดียวดายเพื่อรอวันนี้ที่มีเธอ แค่เธอเท่านั้นหมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้าย playlist ชั่วโมงบ่ายสามโมงกับอีก สามสิบสอง นาทีของเราด้วยเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ฟังทีไรรู้สึกสดใสทุกทีนะคะสำหรับรักที่เป็นของจริงจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีเมโลดี้หรือว่าเสียงร้องและวิธีร้องต่างๆนะคะทั้งที่เราเริ่มต้นจากข้ามเวลาเป็นเพลงจากละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะเสียงของน้องวีแล้วมาต่อที่ความเจ็บยังคงหายใจซึ่งก็ตามด้วยน้องอ๊อฟปอง กรีดร้องกันไปเลยเวลาฟังแบบนี้นะคะแน่นอนคนอย่างเราไป สุดไม่ไหวเราเหนื่อยเราก็ต้องไปที่แบบ อ่ะ ประคองอารมณ์กันไปก่อนกับต้าอูเป็นไรไหมใช่ไหมแล้วก็มาที่รักไม่รู้ตัวแล้วมาเกี่ยวกันไหมให้มันมีจังหวะขึ้นมานิดนึงเพราะเราไม่สามารถเอ่อเศร้าได้นานได้ไว้กวงนะ
ครับ
ความอดทนทางความเศร้าเราน้อยปะ
จริง
คือมันก็ทำได้แหละคนเรามันต้องทนแต่ถ้าไม่จำเป็นบ่ายสามอย่างเงี้ยเพิ่งเศร้าเลยอะถ้าเศร้าแล้วมันดึงดึงดึงให้ง่วงง่วงแล้วเกิดอะไรขึ้นหัวผงกอะแล้วก็เดี๋ยวเจ้านายจับได้ว่าเอาเอาง่วงอะหนูกลับไปทำงานไหมกลับไปบ้านไหมลูกอย่างเงี้ยดูไม่ดีกับเราป้าพี่กวง
ครับ อืม จริง
นะคะบ่ายสามเราต้องทำตาตึงๆเอาไว้ค่ะคุณผู้ฟังถึงจริงๆแล้วสิ่งที่ตึงคือบาคอเอ่อคอบาไหล
ครับ ครับ
คอบาไหลตึงนะคะแต่ว่าเราต้องทำตาตึงให้เห็นว่าเออเราตั้งใจทำงานเพราะว่ากำลังเข้าสู่เฟสท้ายปีอาจจะมีการพิจารณาเงินเดือนบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ ใช่ ถูกต้อง ๆ
หรือพิจารณาเรื่องของโบนัสหรือพิจารณาเก็บเราไว้ในกรณีที่เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยในหลากหลายตอนนี้ข่าวมันก็จะมีเรื่องของการแบบปลดบ้างลดจำนวนพนักงานบ้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับ
มันก็ไม่ได้ง่ายและ เอส เอ็ม อี เห็นว่าก็จะมีแบบว่าหลายๆคนก็ทยอยปิดตัวไปบ้างนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังฝ่าฟันอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะคะแต่ประเด็นคือเราก็จะใช้วิธีเปิดเพลงเพื่ออยู่กับคุณผู้ฟังนะพี่กงนะ
ถูกต้องครับ
เราก็จะทำแบบเนี้ยเปิดเพลงอยู่กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุยขิงคุยข่ากันไปวันๆให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าเออไม่ได้แอบฟังอยู่คนเดียวในขณะที่แอบฟังอยู่ก็ยังมีเพื่อนคุยนะแต่เราแค่ออกเสียงไม่ได้หมายถึงเรานี่คือคุณผู้ฟังออกเสียงไม่ได้แต่เราทางเราอ้อมเนี่ยกับพี่กวงออกเสียงได้
ถูกต้อง
คุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาทางแอปพลิเคชันคุยกับเราได้และหรือว่าใครๆที่ฟังอยู่ในรถนะคะถ้าจะตอบโต้อะไรกันแนะนำจอดรถก่อนแล้วค่อยพิมพ์เพราะถ้าเล่นโทรศัพท์ตอนที่ขับรถอยู่ผิดกฎหมายด้วย
อืม ใช่ อือฮึ อา อันตรายด้วย
อันตรายด้วยแต่ถ้าคุณอยู่บนรถไฟฟ้าคุณฟังได้เลยแต่ไม่ต้องเปิดอ้อมออกมากระจายถูกไหมคะ
ถูกครับ
จริงๆแล้วโดยการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยรถขนส่งสาธารณะ
อือฮึ
โดยหลักการเขาถ้ามันไม่มีหลักการที่ถูกต้องแต่มันเป็นข้อควรปฏิบัติ
ใช่ ๆ อืม
เราจะไม่เปิดเสียงออกมา
ดังออกมา อืม
ให้คนอื่นป้าพี่กวง
ใช่ครับ
โดยธรรมชาติสมมุติถ้าเราจะดูหนังสักเรื่องหนึ่งที่เราดูบนแพลตฟอร์มต่างๆเราต้องใส่หูถูกไหม
ครับ
หรือเราจะดูคลิปต่างๆเอาจริงๆแล้วเราต้องดูใส่หูป่ะพี่กวง
ใช่ หู ใช่
แต่มีหลายคนที่ไม่ไม่ถนัดใส่หู
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพอมันเปิดออกมาในรถสาธารณะจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกต้องนักใช่ไหมคะ
อือ ใช่ครับ
แต่มันไม่มีป้ายปิดหรอ
ไม่มีนะ
มันไม่มีเตือนใช่ไหม
ไม่มี
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ใช่ไหม
มันควรจะ มันเป็นข้อควรปฏิบัติอะ มัน แต่มันไม่ใช่ข้อห้าม
หรือจริงๆแล้วเวลาที่เราโทรศัพท์หากันเดี๋ยวนี้เราจะใช้วิธีเอ่อเป็น FaceTime หรือว่าเป็นแบบวิดีโอคอล
อืม
บางทีเราก็มันก็จะทำให้เห็นคนอื่นด้านหลังอันนั้นก็เสียความเป็นส่วนตัวของคนอื่นอยู่แล้วหนึ่ง
อืม ถูกต้อง ๆ
และบางคนไม่ได้ใส่หู
อือฮึ
แต่เปิดเสียงออกมาก็เข้าใจนะคะว่าหลายครั้งฟังทาง speaker มันง่ายกว่าปะ
ใช่
มันมันสบายหูด้วยมันรู้สึกไม่อึดอัด
ใช่
แต่ว่าบางครั้งคนที่อยู่ข้างเราบังเอิญเขาก็ไม่ได้อยากจะรู้เรื่องเราด้วยเนาะ
อือฮึ
ถึงแม้เราจะมีพื้นฐานอยากรู้เรื่องคนอื่นกันเป็นทุน
จริง จริง
จริงๆนะคะเราต้องยอมรับเรามีพื้นฐานความอยากรู้เรื่องคนอื่นเป็นทุนนะเราก็เงี่ยหูกันเป็นแบบแบบเป็นประจำแต่ว่าบางเรื่องก็ระยะประชิดไปแล้วเราก็ไม่อยากรู้ลง
ใช่ เป็นธรรมชาติ
detail
ถูกครับ
มันก็เลยจะต้องทำให้ การขึ้นรถอะไรพวกนี้การใช้พื้นที่สาธารณะอาจจะต้องปิดเสียงหรือใส่หูฟังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะก็ฝากกันไว้สำหรับใครที่ไปใช้นู่นใช้นี่นะคะในกลางวันวันนี้ถ้าเกิดว่าใช้อยู่ก็อาจจะสบายๆหน่อยขึ้นขึ้นลงตรงนี้ง่ายและใครจะทดลองใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูอาจจะมีการขัดข้องบ้างช้าหน่อยหรือการต่อรถที่แบบตอนร่วมกันอย่างได้ยินว่า เอ่อตรงสายสีชมพูมันจะเป็นแครายนนท์ไอ้แครายมินใช่ไหม
อือฮึ
นนท์แบบเหมือนถ้าข้ามจากนนท์ไปฝั่งนึง
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีก็คือตรงวัดพระศรี
อืม
ที่จะไปต่ออีกสายนึงคือสีเขียวใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะหมายถึงว่าตัวเชื่อมต่อกันของการเดินหากันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเพิ่งใช้เพิ่งทดลองเดินสายเดินตัวรถเพราะฉะนั้นการบริการในส่วนอื่นก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบกับเขาเขาก็บอกเอาไว้อย่างนั้นแต่ให้ทดลองดูก่อนว่าการใช้คล่องตัวรถวิ่งเป็นยังไงซึ่งก็มีคนรีวิวไว้นะคะว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ยังไม่เปิด
จังหวะเหวี่ยงสูง
อืม
เพราะมีโค้งเยอะ
อืม
อาจจะต้องใส่รองเท้าส้นเตี้ย ก็น่ารักดีนะ
อือ ๆ
คือเขาก็บอกว่าจริงๆมันแล้วมันร่นเวลาที่สำคัญที่อ่านดูจากที่คนพูดกันถึงอ่ะใช้เวลาน้อยแต่จริงอยู่ขบวนรถอาจจะนานสักนิดนึงแต่เมื่อได้ขึ้นแล้วอ่ะเวลาประหยัดเวลาไปเยอะพอสมควรหนึ่งแต่ว่าจังหวะที่เขาบอกว่ารถที่สายอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่บางทีมันเหวี่ยง
อืม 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 อืม
ตัวมันมันก็เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้อง
เข้าโค้งเยอะหน่อยอืม
เกาะยึดให้ดีถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เรื่องของการเกาะยึดมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคอีกทีหนึ่งด้วยนะคะอ่ะก็ฝากเอาไว้ว่าเผื่อใคร
อืม
จะต้องใช้รถสาธารณะเราจะได้ใช้ร่วมกันอย่างมีความสุขร่วมกันค่ะ
E F M Shock News.
สาวผวาสะดุ้งตื่น แท็กซี่พาเข้าปั๊มกลางดึก เหตุเพราะแก๊สหมด
E F M Shock News.